หนูไม่ได้โกหกกันทุกคน <laughs> คือหนูอะบอกว่าจิ้งจกมันขโมยยาสีฟันไป เพราะว่าหนูรู้สึกว่ามันขโมยไปจริงๆ แล้วทุกวันนี้หนูก็ยังคงเชื่อแบบนั้น ทำไมทุกคนถึงเชื่อว่าจิ้งจกมันจะขโมยไปไม่ได้ จิ้งจกมันตัวใหญ่ทุกคน แล้วอันนี้หนูแบบตอนนั้นหนูเคยโกรธด้วยนะ <laughs> เพราะหนูรู้สึกว่าทำไมจิ้งจกมันจะขโมยไปไม่ได้ ทุกคนชอบแบบมิวสิคล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ยคิดว่าแบบจิ้งจกขโมยยาสีฟันไปจิ้งจกที่ไหนมันจะไปขโมยยาสีฟันอะไรเงี้ย ทุกคนไม่เคยเห็นแบบหมาคาบแปรงสีฟัน เคยเห็นมีมที่แบบว่ามีคนแบบขับรถไหมแล้วแบบก็เห็นหมาคาบแปรงสีฟันยืนอยู่อะเห็นไหมอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ แล้วหนูโกรธเพราะว่าทุกคนอะชอบบอกว่าแบบมิวสิคไม่เชื่ออะไรเงี้ย แบบมิวสิคแบบไปพูดอย่างนี้ได้ไงมิวสิคแบบล้อเล่นหรือเปล่ามิวสิคเอาฮาหรือเปล่าไม่ฉันจริงจังฉันจริงจังเสมอมา ฉันจริงจังเสมอมา แล้วหนูรู้สึกว่าขนาดหมามันยังคาบแปรงสีฟันได้เลยจิ้งจกก็เอายาสีฟันไปได้เช่นกันค่ะ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าปันแบบว่าเข้าข้างหนูเพื่อแบบว่าให้มิวสิคเลิกพูดเรื่องนี้หรือเปล่าแบบเธอเถียงตลอดเลยเธอสู้สุดใจอะไรอย่างเงี้ยปันก็เชื่อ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 อะไรอย่างเงี้ย เพราะงั้นหนูจะไม่ talk topic นี้กับเพื่อนๆแล้วหนูจะแบบปล่อยจางเธอพูดถึงอะไรอ๋อเรื่องนั้นเหรอ ก็นั่นแหละเอาเป็นว่ามันหาย <laughs> แต่หนูจะไม่พูดแล้วว่าหนูยังคงเชื่ออยู่ว่าจิ้งจกมันขโมยไป ใช่จิ้งจกมันตัวใหญ่มากทุกคนไม่ได้เห็นจิ้งจกเหมือนพวกหนูเห็นคือพวกหนูอะอยู่ที่นั่นแล้วหนูก็ได้เห็นจิ้งจกแถวนั้นอะแล้วคือ you know จิ้งจกแต่ละจังหวัดจิ้งจกแต่ละที่มันไม่เหมือนกัน มันคือจิ้งจกที่นั่นมันใหญ่มากเพราะงั้นหนูเลยกล้าพูดได้ว่าแบบมันเอาไปได้เพราะมันตัวใหญ่มากจริง ดูมันไม่ใช่ของกินอะมันจะคาบทำไม หนูจะไปหามีหมานะมาให้ทุกคนดูมีหมาคาบแปรงสีฟันอันนั้นมันก็ไม่ใช่ของกินมันจะคาบไปทำไมเห็นไหม นี่แหละค่ะ คนเรามักจะทำอะไรที่ไม่มีเหตุผลเพราะหนูเป็นคนที่ทำอะไรมาที่ไม่มีเหตุผลค่ะขอบคุณค่ะ อุ้ยลูกตุ๊กแกเลยเหรอ น่ากลัวเด้อ สรุปคือจิ้งจกออกไปไหมสรุปเป็นว่ามันหายหนูจะไม่พูดเรื่องนี้เดี๋ยวหนูโกรธแบบทำไมทุกคนไม่เชื่อหนู จำไม่ได้แล้วว่าหลอดใหญ่ไหมหนูจำไม่ได้แล้วหนูจำไม่ได้ด้วยว่าหลอดที่หายไปหน้าตาเป็นยังไงนะจำไม่ได้เลยหนูยังคง tie-in จนถึงระยะเวลาสุดท้ายของหนูนะคะว่าถ้าเกิดว่าทุกคนหรือว่า ผู้ใหญ่ใจดีท่านไหนที่ผ่านมานะคะแล้วเป็นแบรนด์ยี่ห้อยาสีฟันนะคะคุณสามารถมาจ้างพวกเราได้นะคะแล้วหลังจากนั้นทุกครั้งที่เราเล่าเรื่องนี้นะคะเราก็จะบอกว่าแบรนด์ยาสีฟันยี่ห้อนี้เป็นแบรนด์ของท่านเนี่ยจิ้งจกมันคาบยาสีฟันยี่ห้อแบรนด์ของท่านอย่างนี้ไปนะคะเพราะงั้นถ้าเกิดทุกคนแบบว่า ผู้ใหญ่ใจดีท่านไหนเข้ามาแล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ย โอ้ unit นี้มัน mass มากทุกคนพูดถึงอะไรเงี้ยทุกคนสามารถมาจ้างได้นะคะรับงานนะคะอย่าลืมนะคะ ยาสีฟันของท่านนะคะ